วัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนคอมโบโกโจ และผมจะเริ่มในหนึ่งสองสามโอเค หนึ่งสองสาม สงสัยว่าไอ้ท่าที่จับเหวี่ยงนั่นคือท่าอะไรก็อย่างเงี้ยครับ กดคิวซะ ถ้าเป็น โทรศัพท์ ก็คือกดวาร์ปเลย โอเค แต่ละตัวจะมีท่าพิเศษในอัปเดตนี้จะมีสี่ตัวมั้งนะ <laughs> จะมี อ้าวใช่ มีโกโจ ฮาคาริ มาฮิโตะ แล้วก็ ตัวทนาย ผมเรียกตัวทนาย เพราะผมไม่มีมังงะ โอเค เริ่มจากฮาคาริก่อน อ่ะฮะ เดี๋ยวข้ามไปดูก่อนนะคะว่าท่าพิเศษมันเป็นยังไง เดี๋ยวขอเดินไปก่อนนะครับ เอาละ ทีนี้ก็ ง่ายๆครับ กด2ก่อนแล้วค่อยกด4ตาม ก็ เดี๋ยวนะ ลองคอมโบหน่อย เพราะผมก็ไม่เคยคอมโบฮาคาริ ผมเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำเดี๋ยวมาลองดีกว่า โอเค แบบนี้หน่อยนะครับ อิตะเผื่อใช้ skill ซ้ำ เดี๋ยวลืมกดเลย โอเค reset ก่อน มา หนึ่งสองสามเริ่ม เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ โอเค ก็ เดี๋ยวนะ โอ้ยทำไมใช้ไม่ได้วะ มันต้องกด4ก่อนเนาะเออใช่ครับขอโทษ กด4แล้วค่อยกด2ตามนะครับ ก็อย่างเงี้ย ก็เห็น ก็เดี๋ยวลองคอมโบแล้วกันนะครับ หนึ่งสองสามเริ่มได้ ไม่ได้ เฮ้ย ไม่เป็นไรฮาคิริผมเล่นไม่ค่อยเป็นขอโทษนะครับ แล้วต่อไปมาฮิโตะ มาฮิโตะก็ นะ ต้องแขนต้องเปลี่ยนเป็นลูกตุ้มแล้วใช้ skill 3ตัวอย่างนี้ฮะท่าใหม่ ก็ถ้าเป็น skill แบบ ของลูกตุ้มก็จะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนคอมโบพอได้อยู่ โอเค เริ่ม เออใช่เขามีบัฟ แขนมีดด้วย ข้อในนิดหน่อยนะฮะแต่ตัวต่อไปนี่ถนัดเลยฮะตัวทนายเนี่ย ก็ มา จังว่าอ๋อใช่ลืมท่าพิเศษเลยฮะ กดสอง ทำไมมันไม่ติด คือ การใช้ นี่ดึงแล้วขึ้นไปต่อยมาลอง ขอไม่ไหวนะครับเจอปุ๊บ